สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมเอาชีวิตรอดบนมือถือนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดหรือว่ากำลังตามหาก็สามารถดูเกมจากในคลิปนี้ได้นะซึ่งในเกมในคลิปนี้เป็นเกมคุณภาพเยี่ยมนะเลยนะเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ภาพสวยมากๆเลยโอเค ชื่อเกมเนี่ยคือจะอยู่ช่องคอมเมนต์แทนนะสำหรับเกมในคลิปนี้จะเป็นเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะโอเค let's go เกมอันดับที่ สิบ Principle สำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยโอ้เนี่ยมีมือถือสเปคแรงเหลือเกินอยากเล่นเกมแนวที่มันกราฟิกหนักอะมีแม่ <laughs> เอาไปให้มือถือกระตุกไปเลย นี่แล้วก็ผม ซึ่งสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมกราฟิกหนักจัดจ้านก็นี่เลยต้องบอกว่าเกมนี้คือภาพสวยแล้วก็กราฟิกหนักจริงๆนะสำหรับใครที่อยากลอง test ความแรงของเครื่องของตัวเองดูก็สามารถลองปรับสูตรของเกมนี้ดูได้นะ <laughs> บอกเลยว่าเกมนี้ภาพสวยจัดจ้านมากๆเลย แต่สำหรับใครที่มีมือถือสเปคไม่แรงก็สามารถลองดูเกมนี้ได้แต่อาจจะกระตุกมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี่คืออารมณ์คล้ายๆเกมแนวผจญภัยก็ผมภายในเกมเราจะได้ต่อสู้หรือว่าเราจะได้ผจญภัยต่างๆมากมายเลยอารมณ์คล้ายๆเกมแนวเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้ซึ่งแน่นอนจะมีปริศนาต่างๆให้เราแก้ด้วยสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวผจญภัยที่ภาพสวยจัดจ้านก็นี่แล้วก็ผมซึ่งอารมณ์คล้ายๆเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องนะคือเราต้องเล่นตามเนื้อเรื่องหรือว่า chapter ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้สำหรับใครที่สนใจเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยต้องใช้มือถือสเปคหนักในการเล่นนะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ เก้า Dysmantle ครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวแบบเอาชีวิตรอดจริงๆมากกว่าก็นี่แล้วครับผม ซึ่งต้องบอกว่าอันดับแรกในเกมนี่ไม่ใช่เกมฟรีนะต้องเสียเงินในการซื้อครับผมไม่ใช่เกมฟรีซึ่งเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดต่างๆมากมายเลยคือเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่เป็นระบบครบเครื่องมากๆนะไม่ใช่แค่เราต้องสร้างบ้านหรือว่า craft ของอย่างเดียวแต่ว่าเราสามารถไปฟาร์มของหรือว่าออกล่าเราต่อสู้กับเหล่าผู้ดิบซอมบี้ได้อะไรอย่างนี้ซึ่งในเกมนี่คือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือภาพสวยระดับหนึ่งนะสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยจะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้หรือว่าเล่นตอนไม่มีเน็ตได้ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องมากๆเลยนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีเล่นเยอะแล้วก็จะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมเป็นเกมที่มันดุเดือดมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะแต่ต้องบอกกันว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีนะต้องเสียเงินในการซื้อครับผม เกมอันดับที่ แปด Last Island of Survival ครับผมสำหรับใครที่บอกเนี่ยจะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมก็คือเราสามารถเอาชีวิตรอดเล่นกับเพื่อนได้เลยนะซึ่งแน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดอยู่แล้ว ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆได้หลากหลายรูปแบบเลยคือจะมีระบบครบเครื่องมากๆเลยลูกเล่นเยอะมากๆด้วย ซึ่งในเกมนี่คือเราเนี่ยต้องระวังแล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้เล่นคนอื่นด้วยนะเพราะว่าบ้านเราอาจจะพังนะภายในพริบตาก็ได้ <laughs> ซึ่งในเกมนี่คือเราอาจจะสร้างบ้านตั้งนานอะไรเงี้ยแต่บ้านเราอาจจะพังได้ภายในพริบตาก็ได้นะเพราะว่าในเกมนี่จะมีเหล่าผู้เล่นคนอื่นก็ผมที่เราแต่ต้องระวังแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้นะซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชียร์เน็ตก็เล่นนะภาพสวยแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยไม่ได้บอกผมเครื่องมากๆด้วยเกมนี้ เกมอันดับที่ หก Survival Legends ก็ผมหลายๆคนบอกว่าเนี่ยโอ้จะได้เกมแนวชอบก็จริง อยากได้เกมภาพสวยด้วย แต่ว่ามือถือสเปคไม่แรงมากก็นี่แล้วก็ผมสามารถเล่นเกมนี้ได้นะ ซึ่งเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วย เราสามารถจับคู่ทีม สาม คนเนี่ยออกไปลุยกับเหล่าผู้ดิบซอมบี้ได้นะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือนอกจากซอมบี้แล้วเนี่ยคือเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้เล่นคนอื่นด้วยครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งเกมเนี่ยคือเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วนะคือเป็นเกมแนวภาพมุมมองสูงด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เอาชีวิตรอดซอมบี้แล้วก็เอาชีวิตรอดจากผู้เล่นก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ หก Daisho Survival of Samurai ก็ผมสำหรับใครที่ชอบซามูไรมากและอยากได้เกมแนวชรอบแบบแนวซามูไรก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมนี่คือเป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องด้วย คือจะบอกว่าเกมนี้มีลูกเล่นเยอะมากเลยนะ เราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ ที่สำคัญคือต้องบอกว่าเกมนี้ map ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะ เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่เป็นระบบเครื่องมากๆเลยสำหรับใครสนใจเกมนี้เดี๋ยวไปเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ ห้า Last Outlander ก็ผมนี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในเกาะร้างที่เราต้องต่อสู้กับเหล่ากอบลินด้วย ซึ่งในเกมนี่คือเป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องก็ผม คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆ มากมายเลยนะ เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆได้ คือเราสามารถฟาร์มของต่างๆได้มากมายเลยนะ ที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องที่มันมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพสวยมากๆครับผม คือความจำเนี่ยคืออยู่หนึ่งจิกกว่าๆนะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเอาชีวิตรอดในป่าได้ก็นี่แล้วก็ผม map ค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆนะ อย่างที่บอกเกมนี่คือภาพสวยมากเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ เกมอันดับที่ สี่ Dead Kind Survival Project ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่ภาพสวยสมจริงขึ้นมาหน่อยก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องเต็มรูปแบบเลยนะ คือเราจะได้ฟาร์มของตามเมืองร้างต่างๆได้ในเกมนี้ ซึ่งแน่นอนเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆได้ก็ผมจะมีเมืองร้างต่างๆมากมายเลยแต่ต้องบอกว่าเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะ ภาพสวยอีกด้วย แต่ก็ยังมีโหมด multiplayer ที่กำลังพัฒนาอีกด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ ภาพสวยมากเลย เกมอันดับที่ สาม Lost in Blue ก็ผมนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ภาพสวยมากๆอีกเกมหนึ่งนะ ซึ่งเกมนี้มีเนื้อเรื่องด้วยคือเรากำลังนั่งเครื่องบินอยู่ก็ผมแต่ว่าเครื่องบินมีปัญหาทำให้เครื่องบินเนี่ยตกลงมาก็ผมทำให้เราเนี่ยมาตกอยู่ในเกาะร้างแห่งหนึ่งนะ ซึ่งแน่นอนคือเราต้องเอาชีวิตรอดในเกาะร้างนี้ให้ได้ ต้องบอกว่าเกมนี้คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถฟาร์มของต่างๆได้ ซึ่งต้องบอกกันว่าภายในเกมเนี่ยคือมีระบบการ craft ที่น่าเล่นมากๆน่าสนใจมากๆเลยนะคือเราสามารถ craft ของได้หลายรูปแบบเลย ซึ่งภายในตัวเกมคือต้องบอกกันว่าจะมีลูกเล่นต่างๆเยอะมากมายแล้วก็ผมคือจะมีคู่หูให้เราด้วยเราสามารถอัปเกรดตัวละครหรือว่าอัปเกรดอาวุธหรือซ่อมอาวุธต่างๆได้มากมายเลยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องภาพสวยแล้วก็มีลูกเล่นเยอะหรือว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือเราสามารถสร้างกิลด์ได้ด้วยนะเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะภาพสวยมากเลยครับผม เกมอันดับที่ สอง Dark Day Zombie Survival ครับผมนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดในเกมที่มันมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมมันคือต้องบอกกันว่าไม่ใช่แค่ซอมบี้ธรรมดาครับผมที่เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ แต่ว่าจะมีแบบมหากาพย์ซอมบี้เลยนะ ซึ่งจะมีบอสต่างๆมากมายครับผมคือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะซอมบี้ในเกมนี้คือจะโหดมากๆเลย ซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆได้ จะมีของให้เรา craft เนี่ยคือเยอะมากๆครับผม ซึ่งในเกมเนี่ยคือภาพก็สวยมากเลยนะ เราสามารถฟาร์มของตามเมืองร้างต่างๆได้ครับผม จะมีพื้นที่ให้เราฟาร์มของเยอะมากมายเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้ ต้องบอกกันว่าภาพสวยมากเลยนะ จะมีลูกเล่นต่างๆเยอะมากมายด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้ เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ น่าเล่นมากๆเลยครับผม เกมอันดับที่ หนึ่ง The Heaven Star Survival ก็ผมสำหรับใครที่รอคอยเกมแนวชีวิตรอดที่ภาพสวยและก็เราสามารถกับเพื่อนได้ก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในเมืองร้างต่างๆ อะไรอย่างงี้นะคือเราสามารถฟาร์มของตาม map หรือว่าตามเมืองร้างต่างๆได้ คือจะมีหลากหลายพื้นที่มากครับผม map ค่อนข้างกว้างใหญ่เลยทีเดียว ต้องบอกว่าการเดินระบบการขับเคลื่อนต่างๆเกมนี่คือ smooth ไหลมากๆเลยนะภาพก็สวยอย่างที่เห็นครับผมซึ่งในเกมนี่คือจะมีความสมจริงในเกมเอาชีวิตรอดมากเพราะว่าจะมีระบบกันหิวหรือว่าการกระหายน้ำอะไรเงี้ยคือจะไม่บอกมาเลยก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้นะซอมบี้เนี่ยคือโหดมากๆในเกมนี่ต้องบอกเลยซอมบี้ในเกมนี่คืออาจจะไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นแต่ว่าตีแรงมากๆเลยนะ <laughs> ถ้าเผลอเนี่ยคืออาจจะตายได้ในพริบตาอะไรอย่างงี้แล้วก็ผมแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่แล้วก็ผม แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเกมนี้ต้องรอก่อนนะเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยถ้าอยากหาเกมเล่นเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมานะจะมีเกมเล่นอีกเพียบจะมีอีกหลากหลายแนวแล้วก็ผมรอให้เพื่อนๆนะกดเข้าไปดูนะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมช่วยกันมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยเจอกันคลิปหน้านะขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูครับผม